นิทานจีนพร้อมสุภาษิตสอนใจตอน คิดอย่างไรย่อมเป็นเช่นนั้น ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากเมืองหลวงของประเทศจีน คนในหมู่บ้านนั้นก็ปลูกข้าวบ้าง ปลูกผักบ้าง บ้างก็เลี้ยงหมู บ้างก็ตัดไม้ ซึ่งทุกๆคนก็อยู่ด้วยกัน และพึ่งพิงอาศัยกันมาโดยตลอด ในหมู่บ้านแห่งนั้นมีชายแก่อยู่คนหนึ่ง แกชื่ออาหวัง ซึ่งใครๆก็พากันเรียกว่าท่านลุงหวัง ลุงหวังนั้นอยู่กับลูกชายและลูกสะใภ้ซึ่งกำลังมีลูกน้อยอยู่ในท้อง ลูกชายของลุงหวังนั้นทำนาเป็นอาชีพ ส่วนลุงหวังนั้นแกแก่แล้ว แกก็ชอบจะเข้าป่าไปตัดฟืนมาใช้กันภายในบ้าน ซึ่งแกก็มีขวานคู่ใจของแกอยู่เล่มหนึ่ง แกจะลับของแกอยู่ทุกวัน มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่แกกำลังลับขวานคู่ใจของแกอยู่หน้าบ้าน ก็มีเพื่อนบ้านของลูกมาหาที่บ้าน ซึ่งตน ซึ่งคนพ่อนั้นเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานพอสมควร แต่ก็ไม่ได้สนิทสนม ส่วนลูกชายของเพื่อนลุงหวังนั้นก็เป็นคนตัดไม้ ส่วนลุงหวังก็มักจะเจอบ่อยๆในป่า อ้าว ไปไหนมาล่ะ นั่งนั่งเดี๋ยวเอาน้ำชามาให้ ลุงหวังกล่าว พลางวางขวานเอาไว้ด้วยความดีใจที่เพื่อนมาเยี่ยมเยียน หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้ว สองพ่อลูกก็ลากลับบ้าน และในวันนั้นเองลุงหวังก็หาขวานคู่ใจของแกไม่เจอ อาตี ลือเห็นขวานของอ้วนหรือเปล่า ลุงหวังถามลูกชาย จากนั้นก็ไปถามลูกสะใภ้ แต่ก็ไม่มีใครเห็นขวานของแก ไอ้ยา ต้องเป็นสองพ่อลูกนั้นแน่ๆ ลุงหวังคิด พอวันรุ่งขึ้นลุงหวังก็ไปที่บ้านสองพ่อลูก เพื่อไปสังเกตการณ์ให้รู้แน่ว่าสองพ่อลูกนั้นเป็นคนที่เขาขวานของแกไปหรือเปล่า เมื่อลุงหวังไปที่บ้านของสองพ่อลูก ลุงหวังก็รู้สึกว่าทั้งสองคนนั้นมีพิรุธอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นเมื่อลูกชายของเพื่อนออกไปตัดฟืน ลุงหวังก็สังเกตว่าลูกชายนั้นแอบซ่อนขวานไม่ให้แกเห็น เมื่อเห็นดังนั้นแกก็มั่นใจว่าสองพ่อลูกนี้เป็นคนที่เอาขวานของแกไปแน่ ลุงหวังจึงกลับบ้านไปพร้อมอารมณ์หงุดหงิด เมื่อลุงหวังกลับถึงบ้านแกก็เจอกับลูกสะใภ้ที่กำลังเตรียมอาหารอยู่ ส่วนลูกชายของแกนั้นออกไปทำนาแล้ว ลูกสะใภ้เห็นลุงหวังก็เลยรีบเข้าไปหาพลางกล่าวว่า ท่านพ่อ ข้าเจอขวานของท่านแล้ว มันตกอยู่ จากนั้นลูกสะใภ้ก็เดินไปหยิบขวานมาให้กับลุงหวัง เมื่อลุงหวังได้เห็นขวานก็เลยรู้ว่าเขาทั้งสอง เขาเข้าใจสองพ่อลูกนั้นผิดเข้าแล้ว พอวันรุ่งขึ้นลุงหวังก็ไปหาสองพ่อลูกที่บ้าน คราวนี้แกไม่รู้สึกว่าสองพ่อลูกนั้นทำตัวพิรุธแต่อย่างใด แม้ว่าทั้งสองคนนั้นจะทำตัวเหมือน กับเมื่อวานก็ตาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อใจเรา คิดต่อคนอื่นเช่นไร เขาก็ย่อมเป็นเช่นนั้นในสายตาของเรา